สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้นะมีอัปเดตนะครับผมว่าทำไมราฮิมเซอร์ลิงเนี่ยที่มีข่าวมีตลอดนะครับผมมันทำไมมันถึงไม่ย้ายสักทีและมีรายงานล่าสุดว่าบาเยิร์นมิวนิกเคยทาบทามมาด้วยแต่เจ้าตัวไม่สนใจเหตุผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมแล้วก็ฝั่งของจอห์นโรบินมิเกลนะอดีตนักเตะของเชลซีนะครับผมหลังจากที่ผันตัวไปเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์นะแล้วก็ทำพอดแคสต์ของตัวเองนะครับผมล่าสุดนี้มีการโวยนะนะว่าเชลซีแม่งไม่เสริมเกมรับนะครับผมโดนสับเละเลยนะเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปว่ากันนะครับผมแล้วก็มาร่วมดีใจหน่อยนะว่าริเจมเล่นให้กับเชลซีมาแล้วหกปีเต็มเลยนะครับผมผลงานเริ่มต้นของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปว่ากันเลยนะอ่ะไป ไปเริ่มเนื้อหาของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่แน่นอนราฮิมเซอร์ลิงนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นบทความนะจาก Attic ยู เค โดยไซมอนจอห์นสันนะครับผมก็อันนี้เป็นบทความที่ต้องกด subscribe เข้าไปนะครับผมก็เอามาแปลให้ฟังนะแล้วก็เอาสรุปสรุปมาให้ฟังเนี่ยยาวเหยียดเลยนะครับผมมีการพูดถึงว่ายังไงนะมีการบอกว่าฝั่งของราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ย สถานการณ์ของเขาเนี่ยที่เชลซีกำลังได้รับความสนใจอย่างมากหลังจากปิดตลาดนักเตะในอังกฤษเมื่อวันที่หนึ่งกันยาเขาเนี่ยยังคงเป็นนักเตะของเชลซีแม้ว่าตลาดในเนเธอร์แลนด์ตุรกีเม็กซิโกและโปรตุเกสจะปิดไปแล้วรวมถึงลีกซาอุนะครับผมที่ปิดไปเมื่อวานนี้นะส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยนักเตะวัยสามสิบปีจะต้องฝึกซ้อมแยกจากทีมชุดใหญ่ที่คอปแฮมนะครับผมเป็นเวลามากกว่าสามเดือนโดยเซนเตอร์แบ็กนะครับผมอย่างอาเซริซาซี่ก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับผมและสเตอร์ลิงเนี่ย ไม่ถูกใส่เข้าไปในภาพของทีมอย่างเป็นทางการในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับผมและกลายเป็นประเด็นที่สมาคมฟุตบอลอาชีพ พี เอฟ เอ นะครับผมเข้ามาตรวจสอบการฝึกซ้อมทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงมีการดูแลโดยโค้ชเฉพาะและก็ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมทีมชุดใหญ่นะแต่ก็มีการซ้อมกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เพื่อรักษาความฟิตก่อนโอกาสย้ายทีมในเดือนมกราคมจะเกิดขึ้น สเตอร์ลิงเนี่ยยังคงทำงานกับทีมโค้ชส่วนตัวของเขานะรวมถึงอดีตโค้ชฟิตเนสของอังกฤษอย่างเบนโรเซนนะครับผมเบนโรเซนแบทที่ใช้เวลาเพิ่มนะครับผมการอยู่กับลูกแล้วก็ฝึกเยาวชนด้วยนะการแก้ปัญหาเนี่ยยังซับซ้อนนะเพราะว่าค่าเหนื่อยสูงกว่า สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยทำให้สโมสรและนักเตะเนี่ยต้องหาทางประนีประนอมนะหากไม่มีการย้ายหรือการแก้ไขก่อนเดือนมกราคมทั้งเชลซีและสเตอร์ลิงเนี่ยจะไม่มีฝ่ายใดได้ประโยชน์อย่างชัดเจนเลยเหมือนกัน หลักๆก็คือมีมีอัปเดตด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีว่าบาเยิร์นเนี่ยสนใจด้วยถูกป่ะสนใจที่จะดึงไปร่วมทีมจริงๆมีหลายทีมนะไม่ใช่แค่บาเยิร์นอย่างเดียวแต่ราฮิมเซอร์ลิงเนี่ยก็ติดปัญหาว่าอยากอยู่กับครอบครัวมากกว่าไม่ย้ายไปไหนอยากอยู่กับครอบครัวสบายๆโอ้โหยังอยากดูในอังกฤษโดยเฉพาะอยากอยู่ในลอนดอนต่อไปด้วย และ ก็ไม่คิดจะย้ายไปที่ไหนด้วยเพราะว่าเป็นห่วงครอบครัวก็ ไอในส่วนนี้ก็เข้าใจนะตอนที่ไปเล่นตอนที่ไปช่วยทีมชาติตอนนั้นแล้วก็ที่บ้านโดนขโมยขึ้นอ่ะแล้วก็ต้องรีบกลับมาก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็อาจจะหลอนหรืออะไรประมาณนี้ก็ก็เข้าใจได้เหมือนกันแต่ปัญหามันคือว่า เออที่เจ้าตัวบอกเนี่ยผมยังพูดเหมือนเดิมข่าวที่ออกมาก่อนอันนี้บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษอีกสักครั้งหนึ่งอยากจะติดชื่อไปเล่นฟุตบอลโลกอะไรประมาณนี้แต่ ด้วยการที่ไม่มีมันการที่มันแบบเนี่ยอยู่กับชุดสำรองอยู่แบบซ้อมแยกอย่างนี้มันจะไปติดทีมชาติได้ยังไงวะแบบ สิ่งที่พูดกับความต้องการแล้วก็ action ที่เกิดขึ้นมันต่างกันอยู่มันค้านกันอยู่เยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องเป็นอย่างนี้กันไปอ่ะมากกว่าสามเดือนก็อย่างที่ข่าวบอกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าตลาดมกราเนี่ยจะมีทีมไหนเข้ามาสนใจสเตอร์ลิงหรือเปล่านะครับผมก็ไอการยกเลิกสัญญาไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าอยู่ดีเชลซีจะจะจ่ายไปเลยยี่สิบล้านสามสิบล้านที่แบบให้มันครบสัญญาแล้วก็แบบแยกๆกันไปซะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าอนาคตของราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็อักเซลดิซาซี่ด้วยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคอ่ะพอตัวที่ปล่อยไม่ได้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งใช่ป่ะแล้วทีนี้เนี่ยตัวที่ไม่เสริมเข้ามานะครับผมรายงานจากจอห์นโอบีมิเกลนะครับผมเป็นพูดใน โอบิวันพอดแคสต์ของตัวเองนะครับผมอันนี้หน้าอย่างเบอร์เลยนะมีการพูดถึงว่ายังไงนะเขาบอกว่า ช่วงตลาดปิดไปเนี่ย แทนที่แบบก่อนตลาดจะปิดจะไปหาเกมรับมาเพิ่มนะครับผมเพื่อทำให้ทีมเนี่ยมันแข็งแกร่งมากขึ้นทีมมันไม่แกว่งนะของฝั่งของโอบีเออโทษทีโอบิวันแล้วว่าฝั่งของจอห์นโอบีมิเกลเนี่ยมีการบอกว่า ถ้าเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยมีอาการบาดเจ็บและตอนนั้นตลาดยังเปิดอยู่คุณเนี่ยต้องออกไปหากองหลังระดับท็อปมาเพิ่มนะเราเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยทีมเนี่ยเสียประตูมากจนเกินไป เกมรุกเนี่ยอาจจะช่วยให้คุณชนะในเกมนะแต่ผู้รักษาประตูแล้วก็แนวรับต่างหากที่ทำให้คุณเนี่ยคว้าแชมป์ได้ ทุกฤดูกาลเนี่ยเราต้องมาคิดถึงการคว้าแชมป์ลีกนะคุณไม่สามารถแค่ไปเซ็นสัญญากับเมยองแบบฟรีๆแล้วบอกว่าอ่ะโอเคเรามีผู้รักษาประตูแล้วนะไม่ใช่เลยเราเนี่ยต้องการชัยชนะในตอนนี้เราควรจะเซ็นผู้รักษาประตูระดับโลกเข้ามาทุกปีสโมสรนี้ควรจะตั้งเป้าว่าควรจะต้องคว้าแชมป์ลีกดอนนารุม่าก่อนหน้านี้ก็อยู่ตรงนั้นเราควรจะหาทางให้ให้เขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในโครงสร้างค่าเหนื่อยของเราให้ได้มากกว่าที่จะเมินเฉยเขาไปด้วยเหมือนกัน ไง ถูกป่ะ ก็ เหมือนโอบีมิเกลก็จะเป็นก่อนหน้านี้ก็จะโอ้โหเชียร์เชียร์โอซิเมนชิปหายเลยใช่ป่ะอาจจะสุดท้ายอ่ะได้ชูเอาเปโดมาได้ดีแลบมาทุกอย่างก็เริ่มเงียบไปใช่ไหมแต่ตอนนี้อ่ะก็มาว่าเรื่องของการเสริมเกมหลังแล้วนะครับผมเสริมแนวรับอะไรประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าก็อาจจะต้องอยู่กันแบบนี้ไปก่อนนะเหมือนสเตอร์ลิงเนี่ยแหละแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยตลาดมกราเปิดเชลซีจะเคลื่อนไหวยังไงในแนวรับนะจะไปเซ็นเซนเตอร์มาหรือเปล่าจะเซ็นล่วงหน้าใครหรือเปล่าหรือว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเชลซีจะได้ใครมาเพิ่มไหมรอติดตามและลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องมาดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นบทสัมภาษณ์นะของเวสซี่โฟฟาน่านะครับผมหลังจากที่ย้ายมาแล้วก็ เจ็บเยอะมากๆจนถูกล้อว่าเป็นผอ.โรงพยาบาลใช่ไหมอ่าล่าสุดเนี่ยก็มีให้สัมภาษณ์นะครับผมกับกับเว็บไซต์ของสโมสรนะครับผมมีการพูดถึงนะบอกว่ายังไงเขาบอกว่า ผมเนี่ยรู้สึกดีมากๆรู้สึกภูมิใจมากๆนะที่ได้เล่นให้กับเชลซีแต่เส้นทางยังอีกยาวไกลนะกว่าที่มันจะจบลงผมเนี่ยอายุเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นและยังต้องทำงานหนักอีกมากเลยนะและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการฝากร่องรอยฝาก legacy ของตัวเองไว้ในประวัติศาสตร์ของสโมสรและพยายามทำทุกอย่างนะเพื่อให้สโมสรเนี่ยคว้าแชมป์ให้ได้เมื่อคุณเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะคงอยู่ต่อไปมันคือสิ่งนี้นั่นแหละถ้าคุณเล่นแล้วไม่ได้แชมป์เลยพอถึงวันที่อาชีพมันจบลงมันก็เท่านั้นดังนั้นถ้วยรางวัลและสิ่งที่คุณมอบให้กับในสนามเพื่อแฟนบอลและสโมสรนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดดังนั้นเนี่ยผมจึงภูมิใจมากแต่เส้นทางมันยังไม่จบลงนี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับผม เออผมเคยพูดมาตลอดนะว่าผมไม่ค่อยชอบ ทัศนคติอะไรบางอย่างของโฟฟาน่ายังไงก็ไม่รู้นะตอนที่ตอนที่เออติดแอคด้วยหลังๆเนี่ยแล้วก็ตอนนั้นที่ย้อนกลับไปอ่ะตอนที่มีประเด็นของเอนโซแบบเหยียดผิวร้องเพลงอะไรประมาณอย่างเงี้ยต่อหูนี่ก็เป็นแบบแกนนำสุดๆไปเลยอ่ะถูกป่ะแล้วก็ อ่ะมันก็มีมันก็มีเขาเรียกนะพอเหมือนทัศนคติไม่ดีแล้วก็ไม่ค่อยได้ช่วยทีมอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็มันก็ดูขัดขัดกันแต่ในนัดล่าสุดเนี่ยที่ลงเล่นให้กับเชลซีก็เล่นไปเต็มครบเก้าสิบนาทีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าพอหายเจ็บกลับมาแล้วเนี่ยจะสลัดความบาดอาการบาดเจ็บเนี่ยไปได้ถาวรเลยหรือเปล่าเหมือนที่เชลซีทำกับริสเจมมาได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันก็จริงๆเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ถ้าไม่เจ็บเนี่ยก็เป็นคนที่ฟอร์มดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะว่าสุดท้ายเนี่ยเวสลีย์โฟฟาน่าจะมีส่วนร่วมกับทีมมากแค่ไหนในซีซั่นนี้รวมถึงซีซั่นต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงเรื่องของความหวังดีหน่อยละกันอันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์นะครับผมของแกรี่แกรี่เนวิลนะครับผมมีการพูดถึงนะว่าโอ้โหถ้าเชลซีเนี่ยได้ฝั่งของแฮร์รี่เคนมาเนี่ยมันน่าจะ work มากๆเลยนะครับผมแกรี่เนวิลเนี่ยมีการบอกว่าไงเขาบอกว่า เชลซีเนี่ยคือสโมสรที่ผมมองว่าเขาเนี่ยฝั่งของแฮร์รี่เคนเนี่ยจะสร้าง Impact ได้มากที่สุดและยิงประตูให้กับทีมได้เยอะเลยนะผมคิดว่าที่เชลซีเนี่ยถ้าคุณมองไปที่ทีมตอนนี้เนี่ยแล้วลองคิดดูว่าพวกเขาเนี่ยขาดอะไรอยู่แน่นอนมันคือขาดความโดดเด่นในแดนหน้าพวกเขาเนี่ยมีทั้งพลังงานความกระตือรือร้นและศักยภาพมากมายเลยนะครับรอบทีมทั้งพาลเมอร์และคนอื่นๆเนี่ยและฝั่งของเคนเนี่ยจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเชลซีแต่คำถามคือเขาจะย้ายมาที่เชลซีได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องถึงความเป็นคู่แข่งกันด้วยเหมือนกัน คือมันก็พูดไปเรื่อยเลยเนาะแกรี่เคฮิลเนี่ย เอ้ยโทษทีแกรี่เนวิลเนี่ยพูดไปเรื่อยเลย คืออย่าลืมนะว่า นโยบายของสโมสรนะก็คือ policy เนี่ยก็คือไม่ได้ต้องการจะเซ็นนักเตะที่เกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ด้วยซ้ำไปโอ้โหแฮร์รี่เคนนี่สามสิบเอ็ดจะสามสิบสองอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอกก็บางทีก็อาจจะเหมือนแบบเอามันลูบน้ำเย็นมั้งเออเหมือนแบบด่าซะเยอะใช่ป่ะไอ้แกรี่เนวิลไอ้เจมมี่คาราเกอร์อย่างเงี้ยก็พูดบ่อยแซวเชลซีบ่อยนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่า เชลซีเนี่ยจะเอาตัวรอดยังไงนะกับเรื่องของปัญหากองหน้าตอนนี้นะครับผมแต่แฮร์รี่เคนไม่น่าเกิดขึ้นหรอกมันควรมันมันเคยมันเคยมีข่าวเล็กๆอ่ะแต่สุดท้ายตอนนั้นอ่ะเชลซีก็ไปเอาลูกากูมาอะไรประมาณอย่างนี้นะแล้วสุดท้ายแฮร์รี่เคนก็ย้ายไปที่บาเยิร์นนะครับเส้นทางมันไม่น่ามันมาจบกันได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าเชลซีจะเอาตัวรอดยังไงกับสถานการณ์ที่ยังมีอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับกองหน้านะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับเรื่องน่ายินดีหน่อยนะนี่กัปตันตุตะริสเจมนะครับผมลองดูภาพตอนนี้นะแล้วย้อนมองย้อนกลับไปนู่นปี สองพันสิบเก้า นะครับผมตอนที่ลงเดบิวต์ประเดิมสนามให้กับเชลซีนะครับผมเมื่อ หก ปีก่อนนะในนัดที่เจอกับกริมบี้นะครับผมกริมบี้ก็ใช่คุ้นๆหน่อยนะที่มีบางทีมไปแพ้มานะครับผมก็ นัดที่ฝั่งของริสเจมเนี่ยลงประเดิมให้ตอนนั้นเนี่ยก็ชนะไป เจ็ด ประตูต่อหนึ่งเลยนะและริสเจมเนี่ยยิงได้หนึ่งลูกแล้วก็แอสซิสต์ให้กับเคอร์ซูมายิงไปได้หนึ่งลูกด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็โดดเด่นมาเรื่อยๆโดดเด่นมาเรื่อยๆถูกป่ะอย่างที่พูดไปแล้วอ่ะริสเจมเนี่ยเป็นคนหนึ่งถ้าไม่เจ็บเนี่ยมัน world class ได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงตามปกตินะแล้วก็ช่วยทีมได้ยาวๆแล้วก็อยู่เป็นตำนานของสโมสรต่อไปแล้วกันนะสำหรับกัปตันริสเจมนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมมาคิดเห็นค่ะวันนี้นะสเตอร์ลิงปัดย้ายซบบาเยิร์นอยากจะอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไม่ได้ย้ายทีมแม่งเลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันมกราจะเป็นยังไงนะแล้วก็ฝั่งของโอบิมิเกล สับไปแล้วนะครับผมบอกว่าเชลซีแม่งไม่เสริมหลังเลยนะเอาเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าตลาดมกราเหมือนกันอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ดีใจอีกครั้งกับรีซ เจมส์นะที่เล่นให้กับเชลซีมาแล้ว หก ปีเต็มเลยนะครับผมอ่ะคิดเห็นคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินทร์มีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ